โน พี่มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง มันมีพ่อลูกคู่หนึ่ง ลูกเนี่ยเรียนจบปริญญาโทดาราศาสตร์เก่งมาก แต่พ่อเนี่ยจบป .4 วันหนึ่งเนี่ยเขาไปตั้งแคมป์กันที่ภูกระดึงภูเขาสูงมากอากาศเย็น ตั้งเต็นท์ตั้งแคมป์ปิ้งหมูกระทะอะไรกินกัน เสร็จปุ๊บก็เข้าเต็นท์ไปนอน ดึกแล้วใช่ไหมล่ะ นอนไปได้สักพักหนึ่งนอนกันในเต็นท์นี่แหละ อยู่ดีๆพ่อก็ปลุกลูกเลยกลางดึก เฮ้ยไอ้ลูกชายไอ้ลูกชาย ลูกก็งงเงงงเงี้ยโอ้พ่อปลุกมาอะเอ็งมองขึ้นไปดิ เอ็งเห็นอะไร ลูกก็บอกว่า ก็เห็นดาวไงพ่อ โอ้โห ดวงดาวมันมีระบบสุริยะ มีดาวหลายพันล้านดวง พ่อไม่เข้าใจหรอกอธิบายไปพ่อก็ไม่เข้าใจ พ่อได้ยินดังนั้นใช่ไหมตบหัวลูกเลยปั๊บเสียแรงที่กูส่งมึงเรียนจบชั้นตั้งสูง มึงดูแค่นี้มึงยังไม่รู้เหรอว่าเต็นท์เราโดนขโมย
อยู่ในเต็นท์เห็นดาวได้ยังไง